พามาดูสภาพอากาศในช่วงนี้ที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับเรียกได้ว่าอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องนะครับทั้งหนาวทั้งเย็นนะครับขณะเดียวกันมีลมที่ค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับจนชาวประมงต้องหยุดหาปลากันในช่วงนี้ขณะเดียวกันนะครับก็ส่งผลให้พืชผักต่างๆที่อยู่ริมโขงกลับมาเขียวขจีอีกครั้งหนึ่งจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยแบบนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของภาคอีสานเช้าวันนี้ได้รับผลกระทบจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนโดยเช้าวันนี้ที่ริมแม่น้ำโขงหน้าจุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำหมู่ 2 ตำบลวิศิษฐ์อำเภอเมืองบึงกาฬ
เดือน 5แล้วยังหนาวอยู่
วัดอุณหภูมิได้ 19 องศาเซลเซียสประกอบกับมีลมแรงพัดข้ามมาจากภูเขาควายฝั่งสปป.ลาวส่งผลดีต่อพืชผักที่เกษตรกรบ้านพันลำปลูกไว้ที่ริมแม่น้ำโขงอากาศที่กำลังดีเย็นสบายไปถึงหนาวส่งผลให้ผักนานาชนิดที่ปลูกไว้ครับรอบที่ 3 และกลับมาสวยงามเขียวขจีเติบโตอีกครั้งหนึ่งเตรียมที่จะมีการตัดส่งขายได้อีกครั้งซึ่งก่อนหน้านี้เกษตรกรเองเนี่ยต้องประสบกับปัญหาอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับผักบางชนิดก็แห้งตายไปก็มี ขณะเดียวกันนะครับชาวประมงพื้นบ้านทั้งชาวไทยและชาวลาวที่อาศัยแม่น้ำโขงเป็นเส้นเลือดใหญ่ออกหาปลามาส่งขายก็ต้องมีการหยุดจอดเรือหยุดออกหาปลาเนื่องจากลมที่ค่อนข้างแรงนะครับสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยทำให้ขาดรายได้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสดีในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬทั้ง 8 อำเภอครับกระแสลมที่แรงพัดมาจากฝั่งสปป.ลาวตลอด 3 วันที่ผ่านมาส่งผลให้ค่าฝุ่น PM 2.5 ลดลงอยู่ในระดับสีเขียวตลอดทั้งสัปดาห์ด้วย ขณะเดียวกันกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสมีลมแรงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือและภาคกลางขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเกษตรกรควรป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง
เท่าไหร่เอ้ยนี่นะ
ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
รอบที่ 3
3 เมตรอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักสำหรับชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและห่างฝั่งทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึง 21 มีนาคมนี้ สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้ การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณภาคเหนือยังอยู่ในเกณฑ์มาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ ยังไงคุณผู้ฟังทางบ้านดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศเนี่ยเย็นนะครับ บางวันก็หนาวเลยนะในช่วงนี้นะครับ และหากมีเวลานะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ไปสูดอากาศสบายๆ สูดอากาศดีๆ นะครับ ที่ริมโขงบ้านพันลำกันด้วยนะครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา